อาทิตย์หน้าก็จะเคลื่อนเข้าสู่เดือนสิงหาคม
ค่ะ
ว่ากันว่าการเมืองจะเดือดคลั่งเนี่ยเดือนหน้า
การเมืองเดือดด้วยแล้วก็จะมีความชัดเจนด้วย
ไปดูปฏิทินการเมือง
เดือนสิงหา
ประจำเดือนสิงหา
ค่ะ
การเมืองจะเดือดอย่างไร
ค่ะ
เริ่มกันที่
นี่เลย7สิงหาคมก่อนค่ะ
ครับ
7สิงหาคม 2567 เดือนหน้าศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ชะตาอนาคตของพรรคก้าวไกลว่าจะถูกยุบพรรคหรือไม่
ขยับไปอีกหนึ่งคิว
ถัดไปนะคะ14สิงหาคมค่ะศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ชะตาท่านนายกเศรษฐาค่ะ
ครับ
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
ไปกันที่ ไปปลายเดือน 22 สิงหา 2567
ถ้าจำกันได้นะคะวันนั้นนะคะคุณทักษิณจะได้พ้นโทษค่ะ
ด้วยความเคารพต่อไปนี้ไม่ใช่บทวิเคราะห์ต่อไปนี้จากปากของคุณทักษิณคุณทักษิณเป็นคนพูดเอง
ค่ะ
หลัง 22 สิงหาคุณทักษิณเคยพูดไว้ว่าคงจะกระโดดออกมา ช่วยบ้านช่วยเมืองเต็มเนื้อเต็มตัวมากขึ้น
ก็คือจะทำงานช่วยบ้านเมืองได้เต็มที่
ตรงนี้แหละถูกหยิบไปถอดรหัสทางการเมืองเยอะมาก
ถอดรหัส ค่ะ
ถอดได้อย่างไรไม่ต้องบอกผมเก็บไว้ในใจนะครับ
เอาเหรอแต่โซเชียลไปไกลแล้วนะ
ไปไกลละโอเค
<laughs> เขาช่วยกันถอดรหัสกันน่าดูค่ะ
สรุป 7 สิงหา จะยุบไม่ยุบพรรคก้าวไกลสรุปอีกที17 14 สิงหา
นายกเศรษฐาจะเป็นนายกต่อไหม
คุณเศรษฐาจะได้ไปต่อหรือไม่
ค่ะ
22 สิงหาคุณทักษิณพ้นโทษ
ชัดเจน อันนี้ไม่ต้องรอใดๆเลยนะคะรอวันเท่านั้นแหละรอวันและเวลาเท่านั้นแหละพ้นโทษ
กระโดดโลดเต้น ได้เต็มที่มากขึ้น
ค่ะ
ประมาณนั้นใครก็ว่าไม่ได้
รอติดตาม
โอเค
ค่ะ
ถ้าฉะนั้น